น่าจะพอดีพอดีเลยครับทางด้านสร้างดีครับ เอาละเกมในครึ่งเวลาแรกกำลังจะเริ่มครับ ก็เรียกว่าจะเป็นทางด้านสิงห์ขาวครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาวันนี้มาในชุดสีเขียวเลยครับ โอ้โหเรียกว่า วันนี้ระบบแผนการเล่นเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงครับ สำหรับเกมเมื่อวันอาทิตย์ครับโอ้สิงห์ขาวผลงานไม่ดีครับไปเสมอกับตลาดน้อยมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเมื่อวันอาทิตย์ก็ถือว่าผลงาน drop ลงไปครับ ขาดตัวผู้เล่นไปหลายคนครับในวันอาทิตย์ครับเกมนี้มาเจอกับทางด้านสร้างดีอีกครั้งหนึ่งคู่นี้เคยเจอกันมาก่อนครับ ผลออกมานี่ต้องบอกว่าแหม เกมที่แล้วถือว่าไม่ได้เพลี่ยงพล้ำครับสำหรับสร้างดีครับ เกมนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับในเลกที่สองครับ ก็เดี๋ยวต้องดูครับวันนี้สตาร์ทมาโอ้โหตัวผู้เล่นมากันเกือบจะ full team เลยครับทางด้านสิงห์ขาวครับ
เอ็มพีสามไปไม่ได้เหรอ เอ็มพีสาม
เออ ไม่มีเพลงแม่งก็อะไรก็ไม่รู้
ผู้เล่นที่โดนแบนของทางด้าน สิงห์ขาวครับก็เป็นทางด้านอาบัสครับ ถือว่าลงไม่ได้ครับอาบัส ส่วนสร้างดีก็เช่นกันครับ เกมนี้ขาดทางด้านบาสไปครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูครับเกมใน ครึ่งเวลาแรกครับอาแล้วเป็นสิงห์ขาวครับในชุดสีเขียวครับบุกจากซ้ายไปขวาครับวันนี้ตัวผู้เล่นหลักๆมากันครบเลยครับ สำหรับเจ็ดผู้เล่นตัวจริงนี่ตอนนี้ ก็เป็นทางด้านเบิร์ดแล้วครับมาแทนบาสก่อนครับทางด้านสร้างดีครับส่วนลายอื่นๆนี่เรียกว่าเป็นชุดใหญ่เลยครับ อาจจะขาด ไปบ้างบางคนครับแต่วันนี้ก็ถือว่าแหมหลักๆนี่อยู่กันครบครับโดยเฉพาะวิทย์หลังๆนี่เล่นศูนย์หน้าเลยครับวิทย์ไม่เล่นแบ็กซ้ายแล้วครับ ให้เป็นทางด้านสองครับเอ้าลงวิทย์ซ้ายลูกนี้ยิงแล้วโอ้โหต้องปัดครับแม่ผู้สาประตูออกแรงก่อนเลยครับทางด้านสิงห์ขาวครับ เอาซ้ายยิงยิงแหมจังหวะนี้เร่งไปครับวิทย์ โอ้โหสองจังหวะนาทีเดียวได้สองครั้งเลยครับวิทย์ครับ โอ้นาทีแรกยังไม่ผ่านครับมีโอกาสยิงสองครั้งแล้วครับสร้างดีครับโอ้โหเรียกว่ามีโอกาสทักทายก่อนเลยครับเกมนี้ได้ทางด้านแบบบ้ากลับมาลงสนามครับทางด้านสิงห์ขาวครับ สำคัญเลยครับเกมแบบนี้ครับ อาบูบาก้าครับ ก็กลับมาขาดอาบาสไปคนเดียวครับโรเจอร์ก็กลับมายูเตอร์ครับโอ้โหแล้วซ้ายจริงโอ้โหช้าครับ จังหวะนี้แบบว่าแต่งนานเกินไปครับ จังหวะสุดท้ายนี่ก็เลยไปติดบล็อกครับจูเนียร์ย้อนกลับมา อาบูบาก้าครับตั้งกันใหม่ครับโรเจอร์วันนี้โรเจอร์เล่นต่ำเลยครับดูครับ คอข้ามมาทางขวาครับจูเนียร์ จูเนียร์ต้องย้อนครับอาบูบาก้าหนึ่งสองครับ เบิร์นยาวขึ้นมาปานสปีดลูกนี้แม่ดักที่บอลครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับจิ สอง สอง เอาแล้วดูว่าจังหวะบังลูกนี้แม่เกือบไม่ดีครับ ไอ้ขึ้นหน้ามาเบิร์ด แต่มาทางขวาครับวิทวิทจังหวะนี้ที่บอลครับแม่ไม่ฟาวแต่ว่าทำออกไปเองครับนะสิงห์ขาว เป็นบอลทุ่มทางขวาของสร้างดีครับ วันนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟใช้เป็นทางด้านหนุ่ยครับของสร้างดีครับ หนุนอีกทีหนึ่งเอ้าแล้วถึงก่อนครับวิทซ้ายแม่แต่มีซ้อนสองเตะทิ้งออกหลังยอมเสียเป็นลูกเตะมุมโอ้โห ก็ ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูของทางสร้างดีนี่ยังไม่ได้ทำงานเลยครับเป็นสิงห์ขาวครับโอ้ทำงานไปสองสามรอบแล้วครับ เปิดยัดเสาแรกโอ้โหผู้รักษาประตูต้องตบทิ้งครับ อาสวนกลับครับแบบบ้าให้ไม่ทะลุแล้วโดนสวนแล้วครับวิท วิทจะไปเองลูกนี้แม่ดูก็ไปแตะเข้าทางเองครับ สั้นๆครับ โอ้โหให้มาแล้วไม่ถึงแม่ผู้รักษาประตูออกมาอ่านจังหวะได้ดีครับตัวนี้บังแล้วก็ ปล่อยออกหลังไปเลยครับเอาเป็นตั้งแต่ขึ้นมาครับทางด้านสร้างดีเล่นเร็วเลยครับ จะให้เบิร์ดลูกนี้เอาลบเบิร์ดโอ้โหบอลไปโดนแขนครับ จังหวะนี้ต้องบอกว่า ชิงตัดหน้าไปได้ดีแล้วด้วยครับ แม่แล้วไม่ผ่านครับจังหวะสองยังเป็นสร้างดีครับเก็บได้ครับวิท สั้นๆมาหนุ่ย ขวาสุดเลยครับโอ้โหแล้วย้อนหลังเพื่อนครับมา จังหวะพยายามจะไปเร่งให้มันเร็วขึ้นครับแล้วดูจ่ายบอลพลาดไปเองครับสร้างดี สร้างดีถือว่าเลขสองนี่มาดีจริงๆครับ ชนะมารวดเลยครับสร้างดีครับโอ้ช่วงหลังๆนี่ได้ทีมที่ลงตัวครับ โอ้ถ้าเล็กแรกสตาร์ทดีเหมือนเล็กสองนี่ต้องบอกว่าโอ้ป่านนี้นี่มีลุ้นแน่นอนครับอันดับนี่ขึ้นมาเรียกว่าเยอะทีเดียวครับตอนนี้สร้างดีแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าไปอยู่ท้ายๆเลยเสมอไปเยอะครับแม้ว่าจะแพ้ไม่เยอะก็จริงแต่หนักไปทางเสมอมากกว่าครับ ก็เลย แต้มนี่ก็เลยแม่บางทีช่วงเล็กแรกเนี่ยอาจจะไล่ไม่ค่อยทันครับแต่มาดูเล็กที่สองครับ เข้าในมาบาบ้า
โอ้โหจานปอมไปลงเพลงกันเมื่อกี้แล้วแม่งพอ พอลงเสร็จก็ไม่ได้เทสไงเอามาเลยแล้วเปิดไม่ติด
ไหลมาเอ้าออกข้างไปแล้วครับแม่สีขาว เป็นบอลพุ่งมาด้านซ้ายครับ แล้วพุ่งไปเองเลยครับตอง ตองยัดเข้ามานะเบิร์ด เบิ้ลทิ้งเลยครับจังหวะนี้ตรงกลางเก็บไม่ได้ครับ เอาแล้วแถวสองยังเป็นของสีขาวครับอาบูบากา ตั้งกันใหม่ครับโรเจอร์วันนี้โรเจอร์นี่เหมือนจะเล่นแทนตำแหน่งของทางด้านอาบัสเลยครับ ปาน ปานหลบไปแล้วแม่จังหวะเปิดนี่แป๊กไปเองนะลูกนี้ เอาแล้วดู เปิดยาวครับทิ้งมาโอ้โหแต่ไม่แม่นครับแม่ผู้สาวตูก็รับสบายครับจังหวะแบบนี้ เป็นซานทันทีครับอาบูบากา ทะลุตรงกลางมาแบบบ้าซ้ายโอ้โหต้องปัดครับแม่นี่ผู้สาวตู ได้ลองเซฟบ้างครับ โอ้ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลยครับ ทิ้งยาวมาจะให้ปิดลูกนี้ไม่ออกครับแต่เข้าขวาแล้วได้กดแต่ว่าไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับจี เป็น โกคิกขึ้นมาเท่านั้นครับ สั้นๆครับยูเตอร์ ดูครับแบบบ้ายูเตอร์หนึ่งสองครับซ้ายมาแล้วครับ เปิดกัดโอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้โหลูกนี้เข้าแบบไม่น่าเข้าเลยครับผู้สาประตู ไปใช้เท้าครับแล้วดูครับเตะไม่โดนครับ ผู้บอลมันมาเร็วเรียบมาแบบนี้แล้วดูครับผู้สาประตูมาเหมือน กะจังหวะบอลไม่ดีครับโอ้โหดูครับเสียท่าเลยเข้าแบบมุมมันแทบไม่มีแล้วครับตรงนั้น โอ้ขึ้นนำแล้วครับทางด้านสิงห์ขาวครับจากประตูของแบมบ้าครับ โอ้มุมนี่มันเหลือน้อยตรงนั้นแต่ว่าดูครับยังยิงได้ครับแบมบ้า สอง ย้อนกลับมาอา นาเบือขวาได้เปิดเอ้าโอ้โหเบิร์ดเหลือเชื่อครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหตรงนั้นสามหลาครับ โอ้เบิร์ดยิงไม่ตรงกรอบครับแต่ว่าผู้ตัดสินน่าจะให้เป็นไปฉลับผู้เสาตู้ครับ โอ้โหเหมือนติดเซฟนิดหนึ่งครับโอ้โหดูครับจังหวะเร็วมากครับยิงเสาแรกอีกแล้วครับตั้งดี ยังได้เป็นลูกทุ่มครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่กับตีเสมอได้ทันควันครับตั้งดีครับ โอ้ดูครับเกมแบบนี้ประมาทไม่ได้เลยครับทั้งสองทีม หมุนขึ้นมาไม่มีใครโรเจอร์เก็บมาได้แล้วเบิร์ดถึงก่อนครับแต่ว่าจังหวะสองเตะทิ้งขึ้นมาเอ้าถึงด้วยครับแปมบ้าสปีดลูกนี้ เกี่ยวไม่ติดครับแล้วโดนสวนกลับครับตุยอาแล้วพาขึ้นมาเองก็เสียดายครับขวามีสองก็เลือกมาทางขวาครับวิท วิทไหลมาเบิร์ดจับไม่ดีแล้วดูครับ ให้มาสวยครับยูเตอร์ ไหลทางซ้ายครับมาที่ปานย้อนหลังเพื่อนแล้วก็ออกข้างไปเองครับ
ก็ลงไป ใครก็จะเอาไปรถไม่ขโมยไม่ง่าย
ให้ฉลับมาแล้วจังหวะนี้ได้เป็นลูกทุ่มครับสร้างดี
ๆปลอมนั่นเลยเหรอ
ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ อยู่ที่หนุ่ยครับ หนุ่ยบอกให้เพื่อนขยับหน่อยดูครับให้บอลข้างหน้าไม่ได้วิทย์ต้องลงมาต่ำเลยครับ แล้วทิ้งยาวมาเบิร์ดจับแล้วดีด โอ้โหนี่ครับแม่จังหวะนี้ โอ้โห หล่อเลยครับเบิร์ดยิงจังหวะนี้ครับมา โอ้โหเอาแล้วครับเบิร์ดครับโอ้โหนี่เจ้าพ่ออินโดจีนครับ ใครอยากร้องคาราโอเกะนี่ไปได้ครับดาวคะนองครับ <laughs> โอ้เอาแล้วครับปีโอ้จังหวะเมื่อสักครู่ครับ เหมือนไม่มีอะไรครับโอ้ต้องชมวิทย์เลยครับแล้วเบิร์ดที่มาตรงจังหวะเลยครับ จับแล้วดีดข้ามหัวผู้รักษาประตูโอ้โหเหนือชั้นครับโอ้โห สวยทั้งคนส่งและคนยิงเลยครับโอ้โหเอาแล้วครับ อ่าจังหวะเมื่อสักครู่ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับโอ้วันนี้เลือกเบิร์ดมาไม่ผิดหวังครับตีเสมอได้ครับ เนี่ยวันนี้ให้เบิร์ดยืนศูนย์หน้าเลยครับเล่นคู่กับทางด้านวิทย์ครับสอง เบิร์ดดูครับให้ตรงกลางมาวิทย์ แล้วจังหวะนี้เตะชาแลบผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้ฟาวครับทางด้านโรเจอร์ครับ เข้า จะผิดนิดหนึ่งนะจังหวะนี้ก็ฟาวครับ
หาไม่ได้ เพราะไอ้คนนั้นมันไม่มันไม่โทรกลับมา เออ
อ๋อแล้วก็มาดูครับ
โทรไปแล้วมันปิดเครื่อง
ฟรีคิกกับบิดปั่นโค้งแล้วโอ้โหแม่เพื่อนหลบให้ครับ
โทรอะไร
ฉันแหลบก็จังหวะนี้ corner kick ครับจังหวะนี้ไปฉลับทางด้านสิงห์ขาวครับ เอาแล้วมาดูครับ corner kick ทางด้านซ้ายครับสร้างดีหนึ่งหนึ่งครับสกอร์ตอนนี้ครับ เปิดจับอีกแล้วครับบิด แล้วถึงก่อนครับยูเตอร์ อาบูบาก้าใหญ่กว่าแล้วให้บอลแหมบอลฉลับยังเป็นใจครับแบมบ้า แบมบ้าให้โอ้โห จ่ายแรงครับจังหวะนี้เพื่อนยังไม่มาครับ ถ้าเป็นแบมบ้าไปรับบอลเนี่ยอาจจะได้จังหวะแบบนี้โอ้โหช่วงก้าวปลาเนี่ยอาจจะสั้นไปหน่อยครับออกตัวช้าครับ ถ้าติดเครื่องได้ก็มีความเร็วครับแต่ว่าจังหวะเมื่อสักครู่เกี่ยวกับสปีดต้นด้วยครับ หนุ่ยโอ้โหดูครับแม่สิงห์ขาวก็ลงไปพักเกมของตัวเองครับ เอาละช้าครับจังหวะนี้จีเสียบอลแล้วฟาวแล้วไปดึงด้านหลังครับโอ้โหจังหวะนี้ชัดเจนครับ โอ้ตัวเองเนี่ยเหลี่ยมเสียเปรียบครับ อ่าแล้วไปเรียกว่าไปดึงจากด้านหลังครับเอาแล้วครับฟรีคิกระยะสำคัญครับสร้างดีต้องลงมารับทั้งทีมครับจังหวะแบบนี้ต้องเน้นเลยครับเสียประตูอีกไม่ได้ครับเสียประตูอีกนั่นหมายความว่า ขึ้นนำทันทีครับสิงห์ขาวครับโอ้โหฟรีคิกระยะแบบนี้ต้องระวังเลยครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของสิงห์ขาวแบมบ้าซ้ายแล้วเอ้าไปติดผู้เดียวเองลูกไม่ออกครับมงทิ้งมา หนุนอีกทีหนึ่งยูเตอร์ เราให้สั้นครับจังหวะนี้ปั๊มที่บอล วิท โยกซ้ายแล้วโอ้โหไปสองจิตสองใจโอ้ยิงสวนไม่ตรงกรอบอีกสร้างดีโอ้โหจังหวะว่าจะคู่ปั๊มบอลกันครับ เออ ก็ขอโทษกันครับผู้ตัดสินไปดูเลยครับไม่ต้องไปเถียงกันครับจังหวะแบบนี้แม่ เล็กๆน้อยๆครับฟุตบอล เราขอโทษกันครับจังหวะกระทบกระทั่งกันบ้างครับในสนามครับ ให้หนึ่งสองครับมาทางซ้ายโอ้โหจังหวะนี้ต้องคืนผู้สาประตูครับเตะทิ้งออกมา
แบตหมดอันนี้แบตหมด ไม่ไม่หมดอ่ะไม่หมด ไม่เป็นไร ของผมให้
จูเนียร์โอ้ไล่เบียร์ไล่ครับจังหวะนี้ไม่ฟาวแน่นอนครับเบิร์ด เบิร์ดเสียบอลเอาแล้วไปกัดกันเองดูครับสอง เอาแล้วฟาวครับจังหวะนี้
ครับแม่ฟาวแล้วครับ เตือนแล้วนะจูเนียร์ครับ
จังหวะสองนี่บังอยู่ด้านหน้าครับไปโดนแซะจากด้านหลังนี่ ร้องลั่นเลยครับสอง เอากลับมาเล่นกันต่อครับสร้างดี ให้เอาช้าครับยูเตอร์แม่จังหวะนี้ปั๊มบอลกันนาเบือกเปิดมาไม่ถึงครับ แบบว่าซ้ายไปต่อแล้วดูครับจังหวะนี้ไม่อยู่โอ้โห แม่จีพยายามจะไปเบรกไว้แต่ว่าไม่ได้ครับจังหวะนี้ลุยไปแล้วได้ยิงด้วยครับ แต่ว่าบอลสุดท้ายไม่ตรงกรอบหลักไม่ดีแล้วครับเจ้าตัว เอ้าแล้วไล่มาหนุ่ยมาเกือบไม่รู้จังหวะนี้ยังไม่พร้อมเล่นครับมัวแต่ดูเพื่อนอยู่ เปิดยาวครับข้างหน้าเป้าหมายนี่ตอนนี้อยู่ที่วิทย์คนเดียวเลยครับข้างหน้าของทางด้านสร้างดี โอ้โหจังหวะนี้ถึงก่อนหรือเปล่าแม่ผู้ประตูติดเซฟครับโอ้โหเต็มเต็มมือเลยครับ เบิร์ดยากครับแม่จังหวะนี้จะไปเปิดติดบล็อกแล้วออกข้างครับ โอ้แล้วปานเจ็บหรือเปล่าจังหวะยิงแล้วกระโดดหลบผู้รักษาประตูเมื่อสักครู่ครับ ก็พยายามจะกระโดดให้ถึงบอลก่อนแล้วกระโดดหลบครับ โอ้น้ำไปเพื่อนได้ข้างสนามครับสีขาว
ใช่ครับเข้าไปดูเพื่อนก่อนได้เลยครับ
ปานี่เมื่อสักครู่ยิงก็พยายามจะเซฟตัวเองแล้วก็ไม่ให้โดนผู้รักษาประตูด้วยครับ เออพอมันไปฝืนจังหวะก็เลยเรียกว่า อาจจะ บางทีกล้ามเนื้อกระตุกได้ครับลูกแบบนี้ ตอนนั้นจะเล่นต่อไหวแล้วครับ เกมกลับมาเล่นกันต่อครับสิงห์ขาว ปาน ตกย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอาบูบาก้า ก่อนพันแข้งพันขาอยู่เอาลูกให้มาโอ้โห โอ้ยแล้วเพื่อนเจ็บหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูก่อนก็สร้างดีเบิร์ดครับเจ็บแขนครับ
เบิร์ดครับเข้าไปดูเพื่อนได้เลยครับเบิร์ดเจ็บนะครับ
จังหวะให้มาต้องบอกว่าใส่เฝือกมาเลยครับเมื่อสักครู่ เอาแล้วให้บอลไม่แม่นก็สร้างดีเอาสิงห์ขาวก็เหมือนกันครับโอ้โหยูเตอร์ พยายามจะไปเร่งจังหวะเกมให้มันเร็วขึ้นครับดูครับ เอาแล้วฟาวล์ครับจังหวะนี้ เล่นเร็วครับบิ๊ก ซ้ายยิงแล้วฉลับเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แม่จังหวะนี้ดูว่าเสียโอกาสเล่นเร็วครับผู้ตองครับบิ๊กเรียกครับแล้วให้เร็วมานี่บิ๊กซ้ายครับผู้จังหวะนี้ยิงไปฉลับหลังธนาอบูบาก้าโอ้โหเซ็งเลยครับ
เซ็งเลยครับใช่ครับแม่ลูกนี้ที่จริงเนี่ยทำให้ฉลับเนี่ยไม่เข้ากรอบด้วยนะครับเนี่ยต้องบอกว่าติดโชคนิดๆนะครับทางด้านสร้างดีครับ
โอ้พอฉลับเสร็จในบอลเข้ามุมดิกเลยครับเรียบร้อยผู้รักษาประตูผิดจังหวะไปแล้วครับ
ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับจังหวะเปิดเกมมาเล่นเร็วครับแม่ถือว่ารู้กันเลยครับระหว่างตองและทางด้าน เป็นทางด้านวิทย์นี่แหละครับเท้าซ้ายแม่ปล่อยพื้นที่ให้มียิงอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับ แล้วจูหนุ่ยจับลูกนี้ยังไม่อยู่ครับ ให้มาปาน ปานมาตรงกลาง ศูนย์เนี่ยแต่ทำชิ่งกับแบมบ้าครับอ้าวตอนนี้สิงห์ขาวแบมบ้าขยับขึ้นมาไม่ไม่ผ่านนะโอ้โหแล้วให้ อีกครับยูเตอร์ให้มาอีกทีหนึ่ง แบมบ้าโดนทางด้านวิทย์แสออกครับลูกนี้ได้ลูกทุ่มครับ
ผู้ตัดสินมาเตือนนะบิดเลยครับว่าจังหวะเมื่อสักครู่ ก็ยังได้ลูกทุ่มเท่านั้นครับจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินยังให้เป็นฟรีคิกครับ เป็นลูกทุ่มของสิงห์ขาวทางซ้ายครับโรเจอร์ยัดสั้นๆมาแล้วดูครับจังหวะนี้ล้มไปไม่ฟาวก็แต่ถึงก่อนครับสิงห์ขาว แล้วโรเจอร์โอ้โหจะแหวกจังหวะนี้โดนลุมสามเลย
อ่าเดี๋ยวผู้ตัดสิน เป่าหยุดเกมแล้วครับ ใจเย็นๆกันครับ
โอ้แล้วมาดูครับ โอ้โหสองนี่ต้องมาสั่งกำแพงเองเลยครับ ฟรีคิกของสิงห์ขาวครับแบมบ้าอยู่ที่บอลอีกแล้วครับ เล่นลูกสูตรครับยูเตอร์ตกคืนมาโอ้โหโรเจอร์ดูครับจังหวะนี้โดน pressing เข้ามาต้องแก้ครับ โอ้ลูกสูตรไม่สำเร็จครับเมื่อสักครู่ ใส่เส้นมาสวยครับปาน ตบหลบเข้าในมาได้แล้วให้สวยครับ แม่แล้วไปช้าครับโรเจอร์ฟาวครับ
เจ็บครับแม่ลูกนี้
กรรมการดูอยู่แล้วครับเอาน้ำให้เพื่อนได้ครับข้างสนาม
เจ็บอยู่น่าจะเป็นทางด้าน น้าเบิร์ดแหละครับ น้องๆเรียกกันอย่างนั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับยังไงทดเวลาบาดเจ็บอยู่ครับแบมบ้า
ไหวหรือเปล่าครับไม่ไหวนี่ก็อาจจะต้อง พิจารณาแล้วครับทางด้าน สร้างดีครับโอ้โห
ฟังรู้เรื่องวะจูเนียร์
รู้จูเนียร์
<laughs> รู้นะแต่จูเนียร์พูดชัดนะ
จูเนียร์ฟังไทยรู้เรื่องชัดจูเนียร์
จูเนียร์ฟังรู้เรื่องเลยนะชัดนะคุยกับพี่แบบ
รู้เรื่องโหพูดชัดสบาย
ทุกคนอะอยู่มาไม่ต่ำกว่าสามปีนะพี่ว่าเนี่ย สองปีมีปีสองปี
โอ้จูเนียร์ภาษาบอลได้หมดอ่ะ เดินภาษาบอลแบบ บอยปอยอะไรเงี้ยไอแบบภาษาที่มันคำเดียวคำเดียวในสนามอ่ะได้หมด
เอาครับเล่นเร็วจังหวะนี้ แล้วลูกนี้ฟาวแน่นอนครับ
เอาแล้วแม่ฟาวแล้วครับลูกนี้ โดนแล้วครับเป็นใบเหลืองครับ
โดนครับ
โดนแล้วครับใบเหลืองแล้วครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้เป็นธนายูเตอร์ครับไปเข้าจังหวะสองครับ จังหวะแรกนี่ไม่ฟาวล์ผู้ตัดสินให้เล่นต่อแล้วก็บอลยังไม่ออกด้วยครับ
ทุกครั้งที่พี่มัดอยู่นี่จะต้องโชว์ไสยานุภาพ เอานะ
อ่าแล้วมาดูครับฟรีคิก
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับซ้ายที่เต็มเต็มเนี่ยเป็นหน้าเจ้าวิทย์นะครับขวาเป็นหนุ่ยขยับให้ซ้ายโอ้โห
โอ้
ชนเสาครับ
เสาไหนครับ
ด้านหลังครับ อากาศก็เย็นๆครับแม่เล่นกันไม่ต้องใจร้อนครับ สบายสบายครับตอนนี้หน้าหนาวแล้วครับ โอ้โหแล้วปั๊ม ลูกนี้ โอ้โหบอลนี้เข้าท้องครับ เจ็บครับ ครับ โชว์มาแล้วครับสี่นิ้วครับ เดี๋ยวดู
เห็นเลยล่ะ
จากตรงนี้ด้วยครับคุณตัดสิน
ผู้เล่นของสิงห์ขาวตอนนี้ก็เริ่มจะไปประตูผู้ตัดสินว่าแม่บางทีทางด้านสร้างดีนอนนาน ก็ผู้ตัดสินทดเวลาไปสี่นาทีครับจังหวะ
สี่นาทีนะครับสี่นาทีครับทดเวลาบาดเจ็บสี่นาทีนะครับ
ใช่ครับ เกมกลับมาเริ่มกันต่อครับแบมบ้า ไอหนึ่งสองมาแบมบ้าดูครับ แล้วฝาก่อนแล้วครับ
ฟาวครับ
เอาแบบบ้าตั้งแล้วครับ
ระยะยังค่อนข้างไกลอยู่นะครับ
ไม่ง่ายครับแบบบ้าจูเนียร์ ซ้ายโอ้โห กดลูกนี้ เหินเยอะครับ ก็เป็นการเตะจากปากประตูขึ้นมาครับโกคิก ยังเป็นนะสิงห์ขาวครับตามหลังอยู่หนึ่งประตูต่อสองครับ
แค่คู่แรกนี้ก็สนุกแล้วครับ เปิดยาวมาลูกนี้โอ้โห ไม่โดนอะไรเลยครับ
เป็นโกคิกของสิงห์ขาวครับเล่นสั้นครับ ให้ข้ามฟากมาทางซ้ายครับโรเจอร์ โรเจอร์ดูครับวันนี้เล่นต้องบอกว่าผิดสไตล์ไปนิดนึงครับลงไปต่ำแทนตำแหน่งของทางด้านอาบัสครับ ติวเตอร์ให้ทางขวาครับ ดูครับแบมบ้า ตามกันแล้วลูกนี้เป็นเนี่ยสร้างดีได้ครับอ่าผู้ตัดสิน บอกว่าบอลไป ฉลับทางด้านแบมบ้าครับจังหวะนี้ต่องครับสกัดแล้วบอลฉลับออก ข้างไปครับเป็นบอลทุ่มครับ ทุ่มไกลครับจูเนียร์มงข้ามฟ้ามายูเตอร์ ให้มาสวยทางขวาว่างเลยครับจูเนียร์พามาเองครับ ยัดแล้วหนึ่งสองเอาจูเนียร์แล้วดีดโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้จังหวะนี้ทำสวยครับตอนนั้นสิงห์ขาวแล้วประตูเนี้ยสำคัญเลยครับ โอ้ครึ่งแรกดูก็ยังไม่จบแล้วตอนนี้ตีเสมอสองสองได้ครับ โอ้ ต้องชมจังหวะหนึ่งสองนี่เล่นด้วยความเข้าใจเลยครับจังหวะคู่ที่ได้ประตูครับ โอ้กองหลังของทางด้านสร้างดีไปยืนเรียกว่ามัวแต่ประกบแบบบ้าอยู่ครับพอวงแบบบ้าเยอะเกินไปครับโอ้จังหวะเมื่อสักครู่เสร็จเลยครับสองสอง โอ้โหครึ่งแรกดูครับยังไม่จบเอาแล้วเบิร์ดซ้ายไม่ตรงกรอบ โอ้โหต้องบอกว่าสี่ประตู สี่ประตูที่เกิดขึ้นนี่ประตูที่ห้านี่ถ้าเป็นของไทยได้เปรียบเยอะเลยครับแบบนี้
ผมว่ามีแนวโน้มว่าจะไม่หยุดที่แค่สี่อยู่แล้วครับ
ใช่ครับแต่ครึ่งแรกนี่ไม่แน่ครับอาจจะหยุดตรงนี้ครับก็เวลา ยังมีครับโอ้เพราะว่าทดต้องสี่นาทีครับ
อาจจะอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วครับผมช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ อ้าวเตือนครับผู้ตัดสินเรียกเตือนครับ
เตือนดัมบ้าครับ
เพราะ พูดได้เลยนะครับฟังภาษาไทยรู้เรื่องครับ
ใช่ครับ เตะทีมใหม่ยังได้ลูกทุ่มกินแดงขึ้นมาครับสร้างดีทางขวาครับ โอ้โหดูว่าจะทุ่มไม่ไข่สร้างดียึกยึกยักยักดูครับอ่า เอาแล้วบังให้เพื่อนเพื่อนไม่เล่นครับจี ยูเตอร์ ยูเตอร์เลี้ยงอยู่ครับแล้วให้ทางซ้ายปานเอาแล้วก็ขวามีแต่ว่าให้ไม่ผ่านแม่ดักสวยครับตุยจังหวะสองเตะทิ้งขึ้นมาตรงกลางหนุนมาลูกนี้สองคนครับสองโอ้โหสกัดมาไม่มีใครเอ้าแล้วดูกันหน่อยนี่เน่งเน่งโอ้โหวิท มันน่าจะได้ก็จังหวะนี้ โอ้โหนี่เน่งๆเลยครับจังหวะอาบูบาก้าไปพลาดครับ เอาแล้วดูจังหวะนี้เข้าขวาก็ต้องยิงนะครับบิดแม่
โอ้โหนี่เกือบเกือบเสร็จสร้างดีแล้วทางด้านสิงห์ขาวครับแม่ ผิดพลาดนิดๆหน่อยๆครับอบูวาก้าเกือบแล้วครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการ